สี่พันกว่าเมตรครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณห้าองศา มือจะแข็งแล้ว
ห้าเองเหรอ น้อยจัง
ห้าเอง เป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่
เชื่อถือไม่ได้
ไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่า
ตาย
ผมว่าไม่ห้าก็ศูนย์สองอย่าง แต่ว่าเราไม่รู้สึกหนาวนะ เพราะเราอุ่นใจ
หิมะหยุดไปแล้ว
คุณครับคุณจะถ่ายถ่ายคลิปไหมครับถ่ายคลิปถึงแบบวันนั้นนะครับ
อุตส่าห์มานี่แล้วยังมีน้ำเน่าอีก
พอแล้ว
หิมะ
เป็นไงคิดถึงเสมอป่ะครับ
คิดถึงเสมอครับ ภูเขาหิมะถึงจะหนาวแต่อุ่นใจครับ เออ
รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ